นะ M measurement นะครับ ในข้อที่ หกจุดสี่ และ หกจุดห้า นะครับนะนะเดี๋ยว part นี้นะครับ เสียงอาจารย์ก็จะเป็นปกติจะไม่เร่งเหมือน part แรกนะครับเนาะนะเมื่อกี้อาจจะเสียงเร่งนิดนึงนะครับ เพราะว่าให้มันจบภายในเวลานะครับอ่า part นี้นะฮะในส่วนของเครื่องมือนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น เอ็ม หนึ่ง ที่สำคัญนะครับสำหรับเรื่องของแลบเนาะเครื่องมือวัด เครื่องมือวิเคราะห์นะเครื่องมือทดสอบของเรานะครับนะถ้าเราไปไล่ดูในส่วนของข้อที่ หก สี่ เมื่อกี้เนาะหก สี่ หก ข้อที่ หกจุดสี่ นะครับตรงนี้นะมันก็จะพูดถึงกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับการจัดการเครื่องมือทั้งการสอบเทียบการตั้งเกณฑ์การยอมรับนะการกำหนดเรื่องของวิธีการเคลื่อนย้ายการชี้บ่งต่างๆนะครับนะซึ่งนะฮะในส่วนของ part สองนี้ ผมจะสอน สี่ อย่างนะครับ หนึ่ง. การกำหนดเกณฑ์การยอมรับครับว่าว่าเรายอมให้เครื่องมือเนี่ย error ได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ สอง. เมื่อเราส่งเครื่องมือไปสอบเทียบแล้วนะครับ เราต้องทำการทวนสอบนะทวนสอบนะฮะเทียบกับอะไรทวนสอบนะเทียบกับ M P E นะครับว่ามันผ่านนะครับ หรือไม่ผ่านนะครับอ่าทวนสอบเทียบกับเกณฑ์เนาะซึ่งจะใช้ ไอ แรค จี แปด แล้วก็ หนึ่งสี่สองห้าสาม นะครับ ในการทดสอบนะรวมถึงการตรวจสอบระหว่างการใช้งานครับ Intermediate Check ในข้อที่ หกจุดสิบอ่าโทษที ในข้อที่ หกจุดสี่จุดสิบ ด้วยนะครับนะหลังจากที่คุณทดสอบไปแล้ว คุณต้องใช้อีก หนึ่ง ปีเนาะเรามั่นใจได้ไงครับว่านะในรอบ หนึ่ง ปีนับจากเนี้ยนะเครื่องมือของเราเนี่ยยังให้ผลการวัดที่มีความถูกต้องครับ ดังนั้น เราต้องมีการตรวจสอบระหว่างการใช้งานนะครับ ซึ่งอาจจะทำได้เฉพาะบางเครื่องมือเท่านั้นนะครับ อาจจะทำได้เฉพาะบางเครื่องมือเท่านั้นนะครับ โอเคอ่ะทีนี้เรามาเข้าเนื้อหาในส่วนของ part หนึ่งกันนะครับ ข้อที่หนึ่งเนาะอ่ะอาจารย์ขออนุญาตย้อน flow เมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เรามีการกำหนดนะฮะ list รายการเครื่องมือนะครับเนาะจัดทำแผนการสอบเทียบนะครับเนาะนะหลังจากนั้นครับเราก็ทำการทวนสอบเครื่องมือนะหลังสอบเทียบ การทวนสอบคืออะไรฮะ verify ตรงนี้เนาะเราก็จะมีนะมีใบใบ cert นะใบ cert จากการสอบเทียบนะครับอ่าใบ cert จากการสอบเทียบนะซึ่งในใบ cert ก็จะมีนะมีค่า error แล้วก็มีค่าอะไรฮะ uncertainty นะครับอ่ะนะการตรวจสอบการตรวจสอบเครื่องมือหลังสอบเทียบก็คือ ในใบ cert สอบเทียบนะ by external lab นะครับนะในใบ cert สอบเทียบที่เรารับมาจากภายนอกนะครับ ในใบ cert เนี่ยแน่นอนครับมันก็จะมีอ่าผลการสอบเทียบต่างๆเนาะเราจะนำค่า error นะครับและค่า uncertainty ครับ สองค่านี้เอามานะฮะ เอามาใช้สำหรับการทวนสอบว่าเครื่องมือของเราเนี่ยมีความแม่นยำหรือไม่ นั่นคือเราต้องนำมาเทียบกับเกณฑ์การยอมรับ เอ็ม พี อี นะครับเนาะดังนั้น ก่อนที่เราจะทำการทวนสอบครับ เราต้องทำอะไรก่อน ก่อนที่เราจะทำเรื่องของ Verify เราต้องกำหนดเกณฑ์การยอมรับมาก่อนว่าเรายอมให้ Error สูงสุดได้เท่าไหร่นะครับนะซึ่งการกำหนดเกณฑ์การยอมรับนะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการเรียกว่า maximum permissible error นะครับนี่นะ maximum permissible error นะครับหรือ เอ็ม พี อี นะครับ ซึ่งการกำหนดเกณฑ์การยอมรับหรือ error ของเครื่องมือที่ lab นะยินยอมให้เกิดขึ้นได้สูงสุดครับ เราจะกำหนดมาจาก สี่ ช่องทาง หนึ่ง by manufacturer นะครับ นะ นะนั่นคือนะเราจะกำหนดโดยการดูจากคำแนะนำของผู้ผลิตนะครับ ซึ่ง ในส่วนของผู้ผลิตนะครับ เขาจะมีระบุในใบสเปคเครื่องมือเนาะ นะครับ อ่าอย่างเช่นในส่วนของ อ่าโวลต์มิเตอร์ตัวนี้นะฮะในใบสเปคเนี่ย ก็จะระบุครับ เรื่องของ ช่วงการวัดเรื่องของอความละเอียดนะครับ และจะมีคำว่า accuracy นะครับนี่นะ จะมีคำว่า accuracy นะครับ ตีว่าอะไรครับตีแปลว่าความแม่นยำครับ accuracy นะฮะ ความแม่นยำของเครื่องมือ ซึ่งจะมีค่าบวกลบนะครับ จะมีค่าบวกลบเนาะ นะคุณสามารถใช้ค่านี้นะฮะเป็น เอ็ม พี อี นะหรือความคลาดเคลื่อนสูงสุดที่ยอมรับได้นะของเครื่องมือครับ นั่นคืออะไร เราตั้งตามคำแนะนำของผู้ผลิตนะครับนะซึ่งส่วนใหญ่จะใช้คำว่า accuracy นะฮะส่วนใหญ่นะฮะจะใช้คำว่า accuracy นะแต่นะครับบางเครื่องมืออาจจะใช้คำว่า repeatability ก็ได้นะครับ บางเครื่องมือเนาะอาจจะใช้คำนี้ก็ได้ครับ แต่ส่วนใหญ่ครับ ส่วนใหญ่อันนี้อาจจะเจอน้อยฮะอาจจะสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะส่วนใหญ่จะใช้คำว่า accuracy ครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะนะดังนั้นคุณไปดูในใบสเปคของเครื่องมือเลยครับว่า ค่าความแม่นยำครับ accuracy นะ accuracy คืออะไร ความหมายคือเครื่องมือตัวเนี้ยเมื่อคุณนำไปใช้งานครับ มันจะมีค่าความแม่นยำหรือความคลาดเคลื่อนเนาะนะหรือความคลาดเคลื่อนครับ บวกลบไม่เกินจากที่ผู้ผลิตให้มานะครับเนาะแต่อาจารย์ขอฝากอยู่เรื่องหนึ่งนะ คุณดูในส่วนของตัวอย่างอาจารย์นะครับ ค่าความแม่นยำนะเขาให้มาเป็นสูตรนะครับ ให้มาเป็นสูตรนะ บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์บวกหนึ่งนะครับ คุณต้องหาได้ว่า บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์บวกหนึ่งเนี่ย มีค่าเป็นกี่โวลต์จากนะฮะจาก max สุด หนึ่งพัน โวลต์นะครับนะดังนั้นถ้าเกิดว่าทางผู้ผลิตนะครับ เขาให้มาเป็นสูตรนะเราต้องคำนวณออกมาก่อนนะครับ เราต้องคำนวณออกมาก่อนเนาะนะครับ ต้องคำนวณมาก่อนนะครับ อันนี้ย้ำเลยนะนะบางเครื่องมือให้มาเป็นตัวเลขอันนี้ง่าย แต่บางเครื่องมือครับให้มาเป็นสูตรเนาะแล้วก็อาจจะมีคำว่านะฮะอ่า ดิสอ่ามีคำว่า full scale หรือ full reading เนาะมันจะมีอีกคำหนึ่งครับ full scale แล้วก็อะไรครับ off reading full scale คืออะไร ตั้งตาม range สูงสุดของเครื่องมือได้เลย แต่ off reading คืออะไร ตั้งตามค่าที่อ่านได้ของของอ่าของอ่าช่วงการวัดนั้นๆนะครับนะดังนั้นเบื้องต้นนะเบื้องต้นนะฮะเราต้องอิงสามารถอิงกับผู้ผลิตอิงจากค่าความแม่นยำ accuracy ที่ผู้ผลิตให้มานะครับ แต่คุณต้องดูให้ดีนะ ว่าเขาให้มาเป็นตัวเลขเลย เช่นบวกลบสองโวลต์อันนี้ชัดเจนง่ายง่ายมาก แต่ถ้าให้มาเป็นสูตรครับต้องนะฮะต้องคำนวณออกมาก่อนเนาะคำนวณมาก่อนนะครับว่าคิดเป็นกี่โวลต์นะครับ หน่วยต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะครับโอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะสองครับ ถ้าเกิดว่าผู้ผลิตไม่ได้ให้ค่าความแม่นยำมานะมีแค่สเปคมานั่นนู่นนี่ครับ แต่ค่านี้ไม่มี เราสามารถกำหนดได้จากไหนครับ คุณสามารถที่จะกำหนดได้จากวิธีการสอบเทียบครับ calibration method ที่ lab สอบเทียบใช้อ่าในใบ cert สอบเทียบเนาะมันจะมีนะครับที่เรียกว่าอ่าอาจจะใช้ว่า calibration method ใช่ไหมครับอ่าเช่นอ่า refer สมมตินะ refer ดับเบิลยู ไอ cal ศูนย์หนึ่งแต่จะมีคำว่าอะไรครับ based on based on จิส B เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดครับ ความหมายคืออะไร วิธีการสอบเทียบของของบริษัทเนี้ยนะครับ เขากำหนดโค้ดภายในเป็น ดับเบิลยู ไอ cal ศูนย์หนึ่งแต่ based on คืออะไร อ้างอิงวิธีการสอบเทียบจาก JIS B เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดครับ ของญี่ปุ่นครับ Japan เนาะซึ่ง JIS B เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดตัวเนี้ยก็เป็น method ในการสอบเทียบนะฮะเป็นวิธีการสอบเทียบในส่วนของ Vernier Caliper นะครับนะอาจารย์ยกตัวอย่างของของ Vernier มานะครับนะอ่าถ้าคุณสอบเทียบอ่า Vernier Caliper ตาม JIS B เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดนะครับ ใน JIS จะบอกว่า M P E ตรงนี้นะ error ของเวอร์เนียครับ จะบอกว่าค่า M P E นะครับ ซึ่งอาจจะใช้คำว่า error หรือใช้คำว่า tolerance ก็ได้ครับ เช่นเวอร์เนียนะครับ ความยาว ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ครับ ให้ M P E อยู่ที่นะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ M P E นะครับ อยู่ที่บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะ ดังนั้นเราสามารถที่จะอิงนะฮะกับ method ที่เราใช้สอบเทียบได้นะครับเนาะถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้นะครับนะอ่าคุณอาจจะขอนะฮะอ่าสอบถามไปทางแลบสอบเทียบนะที่เราใช้บริการครับ ว่าอ่าวิธีการสอบเทียบที่ที่แลบใช้เนี่ยนะฮะวิธีการสอบเทียบที่แลบใช้เนาะในเนี้ยเขาระบุเกณฑ์การยอมรับของเครื่องมือของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนะเราก็สามารถที่จะขอคำแนะนำจากแลบได้นะครับ อันนี้คือวิธีการที่สองเนาะอิงตามวิธีการสอบเทียบนะที่แลบใช้ครับ วิธีการที่สามอันนี้จะมีเฉพาะบาง test method นะครับ บาง test method เนาะที่ผมเจอบ่อยๆนะฮะที่ผมเจอบ่อยๆ จะเป็นของ เอ เอส ที เอ็ม ซึ่งจะระบุความแม่นยำของเครื่องมือที่ใช้นะความหมายคือใน test method บอกว่าเครื่องชั่งนะฮะสมมตินะ balance ครับ เครื่องชั่ง จะต้องมีค่าความแม่นยำครับ accuracy บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง กรัมถูกนะ คุณสามารถที่จะนำค่าตัวเนี้ยนะ เป็น M P E ของอะไรฮะ เป็น M P E ของเครื่องชั่งได้เลยนะครับเนาะ อันนี้เฉพาะบาง test method นะครับ ที่อาจารย์เจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของ เอ ที เอ็ม นะครับ ที่จะบ่งบอกว่าเครื่องมือที่ใช้ในการวัดในการวิเคราะห์ต้องมีค่าความแม่นยำเท่าไหร่นะครับนะ ถ้าสมมติว่าคุณมีสมมตินะ คุณมีทั้งหนึ่งผู้ผลิตแนะนำสองวิธีการสอบเทียบระบุและสามครับ test method ระบุไว้ เราต้องเลือกวิธีการไหนครับรบกวนพิมพ์เข้ามาหน่อยครับ ถ้าสมมติว่าเราสามารถตั้งได้ทั้งสามวิธีหนึ่งจากผู้ผลิตนะสองจาก cal method และสามจากนะครับ test method ของเราครับนะหนึ่งจากผู้ผลิตสองจากวิธีการสอบเทียบที่ใช้ และสามครับจาก test method วิธีการทดสอบที่เราใช้ครับ ถ้ามันมีทั้งสามส่วนเลย เราต้องเลือกใช้ข้อไหนครับ อ่า ถูกต้องครับใช้สามนะครับ ใช้สามครับสามคือนะสามจบทุกอย่างนะครับ ถูกต้องครับสามครับ ดังนั้นถ้าในสามมันมีระบุไว้ เราต้องอิงตามสามนะครับอ่าแต่ถ้าสามไม่มีเราอิงอิงกับหนึ่งและสองได้ครับนะส่วนใหญ่ก็จะอิงกับหนึ่งนะครับอันนี้เคลียร์นะ โอเคนะครับ โอเค ทีนี้ แล้วถ้าแลบต้องการที่จะตั้งเองนะครับ ถ้าแลบต้องการที่จะตั้งเกณฑ์การยอมรับเอง เราสามารถตั้งได้หรือไม่แลบสามารถตั้งได้นะครับ วิธีการที่สี่ เป็นวิธีการที่แลบสามารถตั้งเองได้ครับนะซึ่งมันจะระบุอยู่ใน ISO หนึ่งหมื่นสิบสอง นะครับ ISO หมื่นสิบสอง นะครับอ่าตรงข้อความนี้เลยนะครับนะตรง guidance นะครับนะข้อความนี้เขาบอกว่านะครับ แลบแลบสามารถตั้งเกณฑ์การยอมรับของเครื่องมือได้นะ โดย นะครับ MPE นะครับ ต้องน้อยกว่านะครับ Product Tolerance นะครับ หรือค่าเผื่อ ค่าเผื่อของงานที่เราวัดครับ นะ สิบเท่านะครับสิบเท่า หรือสามถึงสิบเท่าก็ได้ครับนะความหมายคือ ในส่วนของงานที่เราวัดครับ มันมีเรื่องของค่าเผื่อเนาะเกณฑ์การยอมรับของเครื่องมือครับ ต้องน้อยกว่าค่าเผื่อของงานสิบเท่า หรืออย่างน้อยสามถึงสิบเท่าครับ ดังนั้น ถ้าคุณจะใช้เกณฑ์ที่สี่นะ ฟังดีๆนะฮะ ถ้าคุณจะใช้เกณฑ์ที่สี่ งานวัดงานวิเคราะห์นะตัวอย่างที่เราวัดนะสารเคมีนะหรือนะตัวอย่างที่เรานำมาทำการวัดวิเคราะห์ครับ มันต้องมีค่าเผื่อบวกลบมาให้นะครับนะมันต้องมีค่าเผื่อเนาะ มีค่าเผื่อบวกลบมาให้ครับ เรานำค่าเผื่อตรงนี้มาหารสิบหรือหารสามเท่าเป็นอย่างน้อยนะครับเนาะมันพูดอยู่ใน ISO หมื่นสิบสองนะครับนะข้อที่ สี่จุดสาม นะครับเนาะ อ่านะครับ อ่านะครับ ตรงนี้เลยนะนะ ให้สูงสุดคือ สิบ เท่านะครับ ดีสุดคือ สิบ เท่านะต่ำสุดคือ สาม เท่านะครับนะดังนั้นถ้าคุณจะใช้วิธีนี้ต้องเป็นงานที่มันมีค่าเผื่อมาให้นะครับ โอเค ค่าเผื่อคืออะไรอ่าทุกท่านเปิดมาหน้านี้นะครับ นะเดี๋ยวอาจารย์ให้พวกเราได้ทำด้วยข้อนี้ อ่ะนะครับ นะ MPE ของเครื่องชั่งที่จะใช้นะครับ นะ ของเครื่องชั่งที่จะใช้เนี่ยควรมีค่าน้อยกว่า Product Tolerance ครับ ค่าเผื่อ ของสิ่งที่วัด สิบ เท่า อนุโลมให้เลือกใช้สามถึงเท่าครับ อ่ะทีนี้ อันนี้คือ part เนาะ อันนี้คือ part ของเรา หนึ่งร้อยห้าสิบครับ เรียกว่าอะไรครับ Product Specification ศูนย์จุดห้า ครับ เรียกว่าอะไรครับ Product Tolerance ค่าเผื่อ อ่านะครับ ดังนั้นนะครับ เรานำ ศูนย์จุดห้า หารด้วยเท่าไหร่ครับ สิบ เท่า เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ ดังนั้น เอ็ม พี อี นะครับ ก็เท่ากับบวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ กรัมนะครับ ของตัวและของเครื่องชั่ง balance โอเคครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ไอ โซ นะฮะ เขาบอกว่า นี่นะ เขาอนุโลมนะ อนุโลมให้เลือกใช้ สามถึงสิบ เท่านะครับ ประเด็นคือเราไม่ต้องหาร สิบ ก็ได้นะ อาจจะเป็น ศูนย์จุดห้า หาร สาม เท่าก็ได้นะ หรือ ศูนย์จุดห้า หาร สี่ เท่าก็ได้นะครับนะ ซึ่งถ้าให้ผมแนะถ้าให้ผมแนะนำเนาะ ผมแนะนำให้ใช้ที่ สี่ เท่านะครับ ผมแนะนำให้ใช้ที่ สี่ เท่านะครับ แนะนำแนะนำเนาะ แต่คุณบอกว่าไอ้อาจารย์ ผมใช้ สาม ได้ไหม เพราะข้อกำหนดบอกว่าให้ให้ให้ต่ำสุดคือ สาม ได้ครับ ก็ไม่ว่ากัน สาม เท่าก็ได้ครับ แต่ถ้าเราอยากจะ safety นิดนึงครับ ก็สัก สี่ เท่านะครับกำลังดีนะ ก็เป็นเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า หาร สี่ นะครับ เท่ากับ เดี๋ยวขออนุญาตตีเลขนิดนึง ศูนย์จุดห้า หาร สี่ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า กรัมนะ ก็คือนะฮะ เพราะฉะนั้น เอ็ม พี อี นะครับ ของเครื่องชั่งนะก็เท่ากับนะครับ บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า กรัมนะครับ นะ อ่า ซึ่งมันย่อมที่จะดีกว่านะ ดีกว่าคำแนะนำของผู้ผลิตเนาะ ผู้ผลิตเนี่ยให้มาค่อนข้างต่ำมากครับ นะ deviation คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ นะ ดังนั้นนี่คืออีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่เราสามารถตั้งเกณฑ์การยอมรับของเครื่องมือนะครับ นะ ดังนั้นแต่แต่ประเด็นคืออะไร งานที่คุณวัดนะครับ งานที่คุณวัดนะ ต้องมีค่าเผื่อค่าบวกลบนะครับ มีค่ามีเรื่องของ tolerance นะครับ แต่ถ้าใน method บอกว่านะสารเคมีที่ที่ที่ทำการชั่งครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ โดยที่ไม่กำหนดค่านี้มาให้ครับ เกณฑ์นี้ใช้ไม่ได้เนาะต้องมีค่าเผื่อเท่านั้นครับ ทีนี้มันก็จะมีคำถามตามมาว่า อาจารย์ครับ ไอ้ balance ของผมเนี่ยเครื่องชั่งผมเนี่ย ผมใช้วัดงานหลายงานนะครับ แต่ละงานค่าเผื่อไม่เท่ากันอ่ะฟังดีๆนะอาจารย์ครับ balance ตัวเนี้ยผมใช้วัดงานหลาย product มาก แต่ละ product ค่าเผื่อไม่เท่ากัน ผมต้องตั้ง เอ็ม พี อี ยังไงอ่านะครับ อาจารย์ขออนุญาตนะ สมมตินะครับอ่าสมมตินะ product หนึ่งเนาะอ่าสิบบวกลบศูนย์จุดสองกรัมนะ product สองห้าสิบบวกลบศูนย์จุดหนึ่งกรัม product สามห้าสิบ product สามเนาะแปดสิบบวกลบศูนย์จุดศูนย์ห้ากรัมอ่ะเราต้องเลือก product ตัวไหนครับ เราต้องเลือกค่าเผื่อของ product หมายเลขใดครับ เอามาหารสามเท่าหรือสิบเท่าเพื่อกำหนดเป็น เอ็ม พี ครับอ่าทุกท่านช่วยพิมพ์พิมพ์มาหน่อยครับอ่าคำถามเนาะ balance ตัวเนี้ย เราใช้วัดงานทั้งหมดสามงาน แต่ละงานนะฮะค่าเผื่อไม่เท่ากัน เราต้องนำค่าเผื่อของงานตัวไหนครับ มาพิจารณากำหนดเป็น เอ็ม พี อี นั่นคืออะไร เอามาหารสามเท่าหรือสิบเท่าครับ product ที่หนึ่ง สอง หรือสามครับรบกวนพิมพ์เข้ามาหน่อยครับในแชทขอบพระคุณมากครับ product ที่สามครับ ถูกต้องครับ เราต้องเลือกค่าเผื่อที่อะไรฮะเราต้องเลือก ค่า tolerance ที่เล็กสุดนะครับ ที่เล็กสุดเนาะดังนั้นเราก็จะนำเลยฮะศูนย์จุดศูนย์ห้าหารด้วยสิบเท่านะอ่าหรือศูนย์จุดศูนย์ห้าหารสามเท่าอะไรแล้วแต่เราเนาะเอาสิบเท่าแล้วกันเนาะเอาศูนย์จุดศูนย์ห้าครับหารด้วยสิบเท่าครับ ซึ่งจะได้ เอ็ม พี อี เนาะเท่ากับศูนย์จุดศูนย์ห้าหารสิบนะครับ บวกลบศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้ากรัมนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะนะมันก็จะ cover งานทั้งสามตัวเลยครับนะ เอ็ม พี อี นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ยนะ เอ็ม พี อี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ มันก็จะนะฮะ cover งานทั้งสามตัวเลยครับอ่าดังนั้นเราต้องเลือกตัวที่ต่ำที่สุดนะครับ ต้องเลือกค่าเผื่อที่ต่ำที่สุดที่เล็กที่สุดเนาะเอามาหารสามหรือสิบเท่าครับ เราก็จะได้เกณฑ์การยอมรับของตัว balance เครื่องชั่งตัวเนี้ยที่จะ cover งานทุกตัวที่ทำการวัดนะครับ อ่ะโอเคครับ ดังนั้น อาจารย์ให้พวกเรานะเลือกเครื่องมือวัดของท่านมาหนึ่งรายการนะครับนะ เลือกเครื่องมือวัดของท่านมาหนึ่งรายการนะครับ นะ และ ให้เรากำหนดค่า เอ็ม พี อี นะครับ จากงานจริงที่วัดเนาะดังนั้น คุณต้องเลือกงานที่มีค่าบวกลบเนาะคุณต้องเลือกงานของของคุณนะฮะที่มันมีค่าบวกลบเนาะและงานตัวเนี้ยคุณใช้เครื่องมืออะไรในการวัด ลองเอาค่าบวกลบของงานนะครับ เอามาหาร สาม เท่าหรือ สิบ เท่าหรือ สี่ เท่าดูเนาะเพื่อกำหนดเป็น เอ็ม พี อี ของเครื่องมือตัวนี้นะครับอ่าดังนั้นให้ทุกท่านลองนะฮะลองพิจารณาดูว่าณตอนเนี้ย เครื่องมือวัดของเราตัวไหนบ้างครับ ที่มันวัดงานที่มันมีค่าเผื่อนะมีค่าบวกลบเนาะลองเอาเงื่อนไขนี้ครับมาตั้งเป็น เอ็ม พี อี เนาะนะครับอ่าอาจารย์ให้เวลา สิบ นาทีนะครับ ให้เวลา สิบ นาทีสำหรับการทำเวิร์กช็อปข้อนี้เนาะ นะลองดูครับสักหนึ่งรายการเนาะอย่างน้อยก็เป็นเป็นนะครับเป็นตัวอย่างเอาไว้สำหรับเอาไปขยายผลต่อ นะเครื่องมือวัดที่เราวัดในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เกณฑ์การยอมรับ เอ็ม พี อี อย่าไปอิงกับผู้ผลิตทุกตัวนะครับ เราต้องอิงกับงานจริงที่เราวัดด้วยเนาะเพราะค่า เอ็ม พี อี ของเราเนี่ยอาจจะดีกว่าผู้ผลิตด้วยซ้ำนะครับเนาะมันดีกว่าคืออะไร ยืดอายุการใช้งานของเครื่องมือได้นานกว่านะครับอ่ะสิบนาทีครับผมลุย